อะไรนี่ออกมาหากักกับนินจานึกว่านินจายังไลฟ์อยู่
นินจาเพิ่งลงเมื่อกี้เอง
ใช่ไหม
นินจาเพิ่งลง
ก็เดี๋ยวฝากกักไว้ก่อนนะ
อ่า
เดี๋ยวผมเข้าไปเคลียร์
เดี๋ยวผมฝากพี่ยอดก่อนวันนี้ผมเชื่อเลยผมจับของดี
น้องๆอีกทีนึง
พอดีออกมานี่ครับเจออุปกรณ์
โอ้โหสถานย่อมเยา
ผู้แจก อ้าวมา ต่อนะทุกคนก็ขออนุญาต
เดี๋ยวถ้าเผื่อผมถ้าเผื่อไม่ได้เดี๋ยวผมออกมาอีกที
ขออนุญาตพี่ยอดมีคนบอกฝันดีเดินทางปลอดภัยนะครับ นินจาด้วยนะมีปลอดภัยนะครับก็ขออนุญาตบอส ก็อัปเดตหน่อยมาเสียงเบามากอ่านแล้วนะครับไม่ต้องส่งของขวัญ หรอก เออเสียงเบาไม่ใช่ครับ ไม่ต้องงดส่งของขวัญไม่เอาครับ ชื่อสอใส่เผือกงดครับงดส่ง ตีสองก็รุ่งแล้วค่ะพี่กั๊กใช่เลยยังไงก็ไม่ส่งอ๋อแหมเยอะนะครับพี่ยอดรายงานหน้างานค่ะได้เลยพี่เป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณจริงๆครับพี่ยอดพี่ยอด ขอบคุณสวัสดีเฮียยอดเลยนะครับพี่ยอดด้วยนะครับขอบคุณยากนะทุกคน สวัสดีครับ ฟังครับสุดยอดค่ะนะออสบอกที่กำลังให้ฟังนะครับดูแลสุขภาพออสนะครับสู้ๆนะครับ ทีมเจ๊น้อยขอบคุณค่ะเขาโชว์ เรารีบกลับบ้านเลย สวัสดีค่ะพี่ยอดฝันดีครับพี่ยอดเดี๋ยวนินจาละอุ้ย นินจาเหรอ ไม่เห็นพี่ยอดไลฟ์เลยพี่ยอดทำไมนะพี่ไว้แบบพี่ยอดพี่ยอด พี่ยอด พี่ยอดมีน้องต่อตอน พี่ยอด พี่ยอด เนี่ยอุปกรณ์นินจาเนี่ยครบถ้วน ใช่ไหมภารกิจนี้คืออุปกรณ์ ของก็ ก็ สู้ๆครับมาเดี๋ยวขออนุญาตนะ ไปลงไลฟ์กันบ้างแรก หน้ามาคุยกันแล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์รอบสนาม
บรรยากาศยามค่ำคืนครับตอนนี้ เรามาดูที่โซน ซี แมคโครยังคงทำงานต่อไปนะฮะตอนนี้ การเก็บกู้นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ซากภูเขาตึกถล่มตอนนี้ ลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ลดลงมาเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใครยังไม่นอนก็เข้ามาได้ครับวันนี้ก็มาไลฟ์ต่อ เนี่ยครับตอนนี้นะโซน C นะฮะ โซน C ก็ราบคาบแล้ว ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยคือ อ่า ตึกจะแบ่งเป็นสี่โซนนะโซน A โซน B โซน C โซน D นะฮะ ซึ่ง ทุกโซน ก็จะตีวง ตีวงหลังจาก รื้อซากเนาะ ตีวงแคบลงเรื่อยๆนะครับ ก็เท่าที่มองดูตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะก็ถือว่าอีกไม่นาน นะครับแต่ว่ายังคงตามหาอยู่ สามสิบแปด คนนะครับที่สูญหายนะครับ อ่ายังต้องตามหาอีก สามสิบแปด คนนะครับ แล้วก็ค่ำคืนนี้ก็เป็นการเก็บกู้นะครับเศษปูนนะการเคลียร์เศษปูนเศษเหล็กนะครับ ด้านนอกก็จะมีรถดำทยอย ขนออกไปทิ้งในจุดที่กำหนดไว้นะ อีกไม่นานนะครับอีกไม่นานก็เชื่อว่า จะเคลียร์พื้นที่เสร็จสิ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ คืบหน้าไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผัดไทยดอกดินสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับผมคุณผัดไทยฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม สวัสดีค่ะแอดครับผม ก็อีกไม่นานนะครับ อีกไม่นาน ใกล้จะถึงนะก็จะเปิดชั้นใต้ดินนะเห็นว่าอย่างนั้น ก็ภาวนาอีก สามสิบแปด สามสิบหกใช่ไหม สามหกสามแปดสามหกนะ เออสามสิบแปดสามสิบแปดสามสิบแปดคนที่เหลืออยู่ เราจะเจอเร็วๆนะครับแต่ว่าตอนนี้กองซากตึกก็ลดลงเรื่อยๆนะ ลดลงเรื่อยๆนะฮะ
ครับขออนุญาตนะครับ
นะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับ